มาค่ะทุกคนเข้าครัวตำไทยสักครกนะคะ ตำไทยให้พี่เขานะคะเพราะว่า พี่เขามา <coughs> คอยดูช่างปลูกบ้านเนาะ แกก็มานั่งอยู่หน้าบ้าน เราก็จะตำ อยากลองตำ อะไรอ่ะ กล้วยเนาะเมื่อวานซื้อกล้วยไว้4 หวีเดี๋ยวเอามาสักลูกหนึ่งตำกล้วยด้วยใส่มะละกอด้วยไม่รู้มันจะเป็นยังไง ไม่รู้กินได้หรือเปล่าก็จะลองดูนะคะทุกคน ส่วนพี่เขาก็ไทยแท้ กินปลาร้าไม่ได้ เพราะฉะนั้น ก็กินตำไทยแล้วกัน นี่ถั่วนะถั่วย่าซื้อตลาดไอ้ร้านค้ามาเนาะเขาคั่วเองนั่นแหละทุกคนเขาก็จะใส่เกลือหน่อยๆย่าชอบเลย กินกับข้าว อร่อยย่าชอบกินเมื่อเช้าก็กิน ตำไทย ย่าไม่ได้ใส่มะขามเปียกนะทุกคน เพราะว่า มะขามเปียกมีไม่มากแล้วเนาะ เอาไว้เผื่อ ไว้แกงส้ม ไว้ที่จำเป็น ชิมหน่อยนะ เอาแล้วเนาะ บังเอิญเราไม่กินเปรี้ยว เราก็เอาแล้ว แต่ก็น่าจะเปรี้ยวอยู่นะมะนาวลูกนึง หน้าตาดีเหมือนกันนะเนี่ย มีใครชมก็ชมตัวเองทุกคน ได้ส้มตำแล้ว อันนี้ วันนี้มีแต่ถั่วทุกคนผัก วันนี้ให้ละลายถั่วไปก่อนนะ ช่วยกันกินเพราะว่าถั่วที่บ้านเนาะ ผักก็ช่วงนี้จะไม่ได้ซื้อแล้วทุกคน ผักเยอะ ขนมจีนซื้อมาเข่งหนึ่ง15 บาท ท่านพี่ท่านน้อง ขนมจีนท่าทางจะเหนียว โอเค ได้แล้ว ตำไทยของย่านะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน หน้าตาก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ น่ากินไหม ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ อันนี้ ย่าก็จะไปเสิร์ฟพี่เขานะคะส่วนตัวเองจะตำ อะไรอะตำ เขาเรียกตำอะไร ไม่รู้ตำอะไรเหมือนกันทุกคน จะตำใส่ กล้วยด้วยตำใส่ปลาร้าใส่มะละกอด้วยเดี๋ยวมาดูกันนะว่าย่าตำยังไงไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเคค่ะฝากกดเลิฟกดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าด้วยนะคะคลิปนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีนะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย